กลับมาช่วงสุดท้ายของขยายข่าวครับยังอยู่กับที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับอาจารย์รุจิระบุญนาคนะครับพูดคุยกันต่อถึงเรื่องของคลื่นพันแปดที่ตอนนี้อยู่ในช่วงของมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคชั่วคราวนะครับที่ทางกสทช.ออกเอาไว้ วันนี้วันที่สิบหกกันยายนเมื่อวานนี้สัมปทานสิ้นสุดลงปั๊บวันนี้ซิมไม่ดับใช้ต่อได้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับคราวนี้มาพูดถึงในส่วนของผู้ใช้บริการนะฮะหรือประชาชนทั่วไปการย้าย
ครับ
การย้ายออกจากคลื่นต่างๆนี่มันต้องมีภาระเกิดขึ้นถูกต้องไหมฮะอาจารย์
ครับมันก็ต้องมีค่าค่าโอนย้ายเลขหมายนะครับโดยคงสิทธิ์เลขหมายก็คือยังคงเบอร์เดิมอยู่
ค่าใช้จ่าย ฮะ ครับ
มีค่าธรรมเนียมก็ยี่สิบเก้าบาท
ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าผมนี้ผมอยากจะย้ายออกจากนี้ผมจะต้องไปเสียยี่สิบเก้าบาท
ถ้าคุณทิมย้ายไป ค่ายอื่น
อืม
นอกเหนือจากค่ายเดิมที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็เสียยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าหากว่าย้าย ไปยังอยู่ในค่ายเดิมแต่ว่าคนละย่านความถี่นะครับอันนี้ผู้ให้บริการเขาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้
อืม อืมอาจจะเป็นพิเศษอันนี้เพราะอยู่ที่คลื่นเดียวกันอะไร
ครับเพราะว่าเขามองว่ายังเป็นลูกค้าเขาอยู่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเท่านั้นก็คือยี่สิบเก้าบาทถ้าเราจะย้ายไปค่ายอื่น
ครับคือจริงๆมันมันมันต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้เพียงแต่ว่าใครจะจ่ายเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ถ้ายังอยู่กับค่ายเดิมนี่ผมว่าเจ้าของค่ายเนี่ยผู้ให้บริการเขาก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้ให้
ไอ้ ไอ้ไอ้ยี่สิบเก้าบาทมันไปไหนอาจารย์ไปไปที่ Clearing House หรือเปล่า
มันเป็น ค่าธรรมเนียมในเกี่ยวกับเรื่องของ clearing house ที่เขาต้องจัดการ
อืม
โอนย้ายเลขหมายนะครับมันมีค่าธรรมเนียมในส่วนนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ตัวเลขนี้ใช่ไหมอาจารย์มันสูง
แต่ก่อนเองเออถ้าครั้งแรกเลยเขาประเมินกันว่าสามร้อยบาทแล้วพอมากำหนดจริงๆก็ประมาณเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ลดลงมาเรื่อยจนกระทั่งปัจจุบันนี้เหลือยี่สิบเก้าบาทครับ
อืม ลดแลกแจกแถมมาก
ครับ
นะครับเพื่อที่จะจูงใจให้ให้ผู้ผู้ใช้บริการ
เพราะว่าตอนหลังก็ มันมีเหตุการณ์นี้ก็จะต้องมีการโอนย้ายเลขหมายเป็นจำนวนมากนะครับต่อวันครับ
อืม ครับ อาจารย์มองว่าการให้บริการย้ายค่ายณขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเดิมหรือค่ายอื่นนะครับมันสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าแล้วหรือยัง อืม
สร้างความสะดวกแล้วหรือยังก็ถือว่าเร็วขึ้นมากนะครับคือถ้าก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถขีดจำกัดมันก็อยู่ได้
ฮะ
โอนย้ายได้วันหนึ่งประมาณ สี่พัน เลขหมายเองตอนนี้ก็
ฮะ
เพิ่มมาในวันหนึ่งก็ประมาณ หกหมื่น เลขหมายแล้วก็กะว่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะรองรับการโอนย้ายเลขหมาย
ครับนั่นหมายความว่าถ้ามีการโอนย้ายหมดก่อนหนึ่งปีมาตรการคุ้มครองนี่นะครับ
ครับ
นั่นหมายความว่ากสทช.สามารถที่จะจัดประมูลอย่างนี้ได้เลยเหรอฮะหรือยังไงฮะอาจารย์อาจารย์พอให้ความรู้แล้วตรงนี้ได้ไหม
ก็ทำได้ครับแต่ว่าผมคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่พร้อมเหมือนกันนะครับ
ไม่พร้อมอีกแล้วนะอาจารย์
ไม่พร้อมนะฮะ
ทำไมมันดูเหมือนไม่ค่อยไม่มีอะไรพร้อมเลยนะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่ากสทช.เริ่มทำตั้งแต่ตอนรับงานมาเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่เกิดปัญหาตรงนี้นะฮะแต่ว่า
ฮะ
แต่ถ้าดูแบบกลางๆแล้วผมก็มองว่ากสทชเองเขาก็ติดงานหลายอย่างเหมือนกัน ที่เขารับงานมาก็ประมาณปีกว่าเนี่ยพอรับงานมาก็จะต้องมีงานใหญ่คืองานทำแผนแม่บท กิจการโทรคมนาคมเนี่ยทั้ง โทรทัศน์นะฮะวิทยุโทรทัศน์แล้วก็การสื่อสารนะฮะมันต้องรับฟังประชาพิจารณ์ก็เยอะพอสมควร
ครับ
แล้วจากนั้นมาก็มีการประมูลคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นมรดกตกค้างมาตั้งแต่สมัยชุดก่อนก็คือกทชนะฮะซึ่งก็ประมูลไม่ได้เพราะว่ามีการร้องศาลแล้วก็
อืม ครับ
ต้องมีการคุ้มครองก็หยุดไปแล้วก็มีการประมูล ผมก็มองว่ามันมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ด้วยนะฮะเราก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าในความเห็นผมนะน่าจะทำได้เร็วกว่านี้สักหน่อยนึง
อาจารย์กำลังอาจารย์ตอบคำถามผมผมกำลังจะถามเลยอาจารย์ครับที่ผ่านมามันไม่ทันจริงๆเหรอประมูลเนี่ยถึงจะต้องมีมาตรการเยียวยาออกมา
นะครับ อ้าวถ้าคุณทีมถามอย่างนี้ผมว่าคุณทีมต้องถามกสทชเลยนะครับแต่ผมก็ยังมองว่า
ไม่ในมุมมองของอาจารย์นะฮะเราจะต้อง
คือผมมองว่าน่าจะน่าจะทำเร็วกว่านี้อีกสักนิดนึงแต่ก็พูดตรงๆก็ยังเห็นใจว่าเขาก็ยังมีงานอยู่หลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
คลุกคลี เพราะนักวิชาการบางท่านก็ออกมาพูดเลยนะประเด็นนี้ว่าคุณน่าจะต้องทำก่อนเพราะรู้ก่อนอยู่แล้วเนี่ยฮะกสทชรู้ก่อน
คือ
รู้ก่อนเป็นปีอ่ะ
ก็รู้ก่อนเป็นปีแต่ว่าเวลาถ้าเทียบกับงานที่หลายอย่างที่มันค้างๆนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เยอะนะ
อืม อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการที่จะ ย้าย ผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับจาก
ฮะ
ที่มีอยู่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยถ้าบอกว่าเออถ้าเอาเป็นว่าย้ายไป
อืม
เข้าค่ายอื่นเลยเนี่ยโดยที่ ยังไม่มีความพร้อมว่าเอ่อมีคนมารองรับนะฮะ
อืม
ที่จะให้บริการต่อไปเนี่ยคือจับใส่ ไปให้กับผู้บริการรายอื่นเลยนี่ผมก็เกรงเหมือนกันว่ามันอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องระบบล่มได้เหมือนกันเพราะว่ามันผู้ผู้ใช้บริการปัจจุบันนี้สิบแปดล้านหมายเลข
ถ้า
เยอะมากนะครับแล้วก็เป็นจำนวนถึงประมาณ
ฮะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ให้บริการรายอื่นก็ให้บริการอยู่แล้วในระดับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านหมายเลขอยู่ๆจับย้ายเข้ามาเยอะมากเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันอันนี้
ฮะ ท่านี้ผมอ่า
ผมมองดูผู้ใช้บริการเป็นผู้เป็นตัวตั้งนะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่
งั้นผม ผมถามในมุมกลับกันถ้าวันนี้เกิดไม่มีมาตรการคุ้มครองเยียวยาผู้บริโภคขึ้นมา
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นนะคือเอาละครับมันมันจะช้ามาที่ผ่านมาจะช้าเพราะเหตุใดนะฮะผมว่ากสทชก็ต้องไปอธิบายไปแก้ตัวละแต่ว่า
อ่านั่นมันเรื่องของกสทช
ตอนนี้ละมันที่แน่ๆคือมันช้าละ
อืม
มันเลยต้องมีมาตรการออกมารองรับ
ถ้าไม่มีมาตรการออกมา
ถ้าไม่มีมาตรการออกมารองรับตรงนี้ว่ามาตรการคุ้มครองนะฮะคือให้ใช้ไปอีกหนึ่งปีนะครับเพื่อที่จะให้มีการเตรียมตัวให้มีการตัดสินใจ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดก็คือว่า
คือ
คือหยุดให้บริการเลย
ซิมดับ
ซิมดับอันนี้ก็จะเกิดปัญหาอีกนะว่าผู้ที่ใช้บริการอยู่ถึงสิบแปดล้านหมายเลขและส่วนใหญ่จริงๆก็คือเป็นผู้ที่ใช้บริการทางด้านเสียงนะฮะคือ voice โทรเข้าโทรออก
อืม
ซึ่งจะไม่ค่อยได้รับข้อมูลข่าวสารเท่าที่ควรนะฮะ
อืม
ในการส่งแจ้งเตือนไป เอส เอ็ม เอส หรือว่าการ
อืม
ประชาสัมพันธ์ตามข่าวต่างๆก็อาจจะไม่ค่อยได้รับฟังเท่าที่ควรเนี่ยผมว่าก็จะมีปัญหาเหมือนกันคือผลสุดท้ายเขาก็จะเคว้งคว้าง
อืม ฮะ
นะครับแล้วก็การติดต่อสื่อสารต่างๆก็จะขาดตอนอันนี้ก็จะเป็นปัญหากระทบต่อด้านเศรษฐกิจหลายด้านแล้วก็กระทบถึง
ฮะ
ผลประโยชน์ของผู้ใช้บริการอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะการติดต่อสื่อสารต่างๆนี่มีปัญหามากแน่นอน
อืม อ่ะแต่ตอนนี้มีมาตรการเยียวยาคุ้มครอง
มีมาตรการก็ผมว่ามันก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
ภายในมาตรการเนี่ยแน่นอนหน้าที่รับผิดชอบของผู้ให้บริการจะต้องทำการประชาสัมพันธ์อาจารย์ขยายอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮะอาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้บอกมีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปอ่ะอย่างแม่ผม เอส เอ็ม เอส ก็ไม่อ่าน
ครับ
ทำไงฮะ อีกวิธีหนึ่งให้โทร
ผมก็แนะนำว่าให้ให้โทรไปโดยตรงเลยนะโอเปอเรเตอร์นะครับคือโทรไปบอกเลยนะคือถ้าโทรไปไม่ติดก็ต้องพยายามโทรอีกแต่ทีนี้นึกถึงความเป็นจริงแล้วคนตั้งเยอะนะฮะตั้งสิบแปดล้านหมายเลขนี่กว่าจะไล่โทรหมดนี่ก็คงเป็นปัญหาเหมือนกันต้องระดมกันโทรละแล้วก็ควรจะประชาสัมพันธ์ในส่วนกว้างนะฮะอาจจะ
โทรไปบอกเลย เช่น
ประชาสัมพันธ์ผ่านทางหนังสือพิมพ์ทางโทรทัศน์วิทยุอะไรอย่างเงี้ยให้ให้คนรับรู้กันมากๆเพราะโดยมากเท่าที่ผมไป
อืม
สอบถามหรือสัมผัสมานี่จะจะยังไม่ค่อยทราบเท่าที่ควร
ผมเชื่อว่าคงมีอีกหลาย
มีเยอะเลยนะฮะ
มีเยอะเลยนะฮะแล้วที่สำคัญมีชาวต่างชาติใช้เยอะด้วยนะฮะ
ครับ ก็ชาวต่างชาติ
น่าจะประมาณนึงเลยนะฮะ
เยอะครับเยอะคือตอนนี้นี่ก็ โอเปอเรเตอร์หลายรายเนี่ยเขาก็ต้อง เอ่อมีเอ่อ โอเปอเรเตอร์ที่พูดภาษาต่างชาติได้นะครับมี
อ่า แล้วอย่างนี้เวลาไล่โทรต้องไล่โทรหลายภาษาหรือเปล่าอาจารย์
หลายภาษาก็ต้องเราโทรครับแต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าผู้ที่ใช้บริการเองอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะก็คือจะต้องรับรู้แล้วก็ติดตามด้วยนะฮะคืออย่างน้อยก็ต้องมีข้อมูลแล้วว่าโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นคลื่นความถี่ย่านไหนถ้าอย่างตอนนี้ก็พูดตรงๆก็มีปัญหาก็คือ
ฮะ อืม
ของ True
อืม
นะครับ True ก็ก็ดูแล้วครับว่าถ้าเป็น True นะฮะเขียนว่า True เฉยๆเนี่ยอันนี้ก็คือคลื่น
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็ต้องพิจารณาแล้วว่าจะทำยังไงต่อไปนะต้องตัดสินใจแล้วแต่ถ้าหากว่าเป็น True H นี่มันก็จะเป็นอีกย่านความถี่ไม่มีปัญหาถ้า True เฉยๆคือย่าน หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วก็มี ของ เอ เอส นะครับก็คือ
อืม
ดี พี ซี Digital Phone เนี่ยนะฮะก็อยู่ในเครือข่ายของ
อืม
เอ เอส เนี่ย
อืม
มันจะเขียนว่า จี เอส เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ก็ชัดเจนเลยก็คืออยู่ในย่านความถี่นี้ก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะทำอย่างไรนะฮะจะย้ายไปใน
ครับ อยู่พันแปดอืม อืม
ค่ายเดิมย่านอื่นหรือว่าจะไปคลื่นอื่นหรือว่ายังจะยืนยันอยู่ค่ายเดิมเอออยู่อยู่คลื่นเดิมต่อไปรอให้มีผู้ให้บริการรายใหม่เขาเข้ามาแล้วก็รับมาเป็นลูกค้าก็ก็ต้องพิจารณาแหละครับ
ครับ อืม
อันไหนมันจะเหมาะสมกับท่านเองมากที่สุดก็ต้องพิจารณา
ครับแต่สุดท้ายนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับตอนนี้เราก็เข้าสู่มาตรการคุ้มครองเยียวยาคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเต็มรูปแบบนะเราเวลาหลังจากนี้ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับคุณผู้ชมครับในการที่จะทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบว่าจะต้องย้ายออกหรือจะต้องทำยังไงต่อไปหน้าที่ของเรา
ใช่ครับ
นะครับในมุมของผู้ใช้บริการก็จะต้องรู้ด้วย
ต้องรู้ฮะเราคือเราเราต้องรักษาสิทธิ์ตัวเราเองด้วยนะครับ
นะฮะ ครับ ครับได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์รุจิระมากๆเลยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ Samsung Smart ที วี พิสูจน์เองกับมือให้เห็นกับตานะครับอาจารย์รุจิระและผมลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Samsung Smart ที วี ควบคุมด้วยเสียงและท่าทาง สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่า